อาชญาวิทยาเป็นการศึกษา สาเหตุและผลที่ตามมา รวมถึงการป้องกันและการลงโทษ อาชญาวิทยาเป็นสาขาวิชาที่หลากหลาย ซึ่งดึงเอาจากสาขาวิชาต่างๆ รวมถึง สังคมวิทยา จิตวิทยา ชีววิทยา และรัฐศาสตร์ หัวข้อหลักบางประการที่ศึกษาในอาชญาวิทยา ได้แก่ ทฤษฎีอาชญากรรม มีการอธิบายสาเหตุของอาชญากรรม มีทฤษฎีอาชญาวิทยากรรมหลายประการ และแต่ละทฤษฎีก็เน้นไปที่ปัจจัยที่แตกต่างกัน เช่นความยากจน โครงสร้างทางสังคม หรือความผิดปกติทางจิต พฤติกรรมของอาชญากร หัวข้อนี้มุ่งเน้นไปที่ความคิด ความเชื่อ แรงจูงใจของอาชญากร นอกจากนี้ยังตรวจสอบปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของอาชญากร เช่น วัย เพศ และเชื้อชาติ เหยื่อของอาชญากรรม หัวข้อนี้มุ่งเน้นไปที่ผลกระทบของอาชญากรรมที่มีต่อเหยื่อ นอกจากนี้ยังตรวจสอบปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อการฟื้นของเหยื่อ เช่น การสนับสนุนทางสังคม และการให้คำปรึกษา ระบบยุติธรรมทางอาญา หัวข้อนี้มุ่งเน้นไปที่องค์กรและกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบยุติธรรมทางอาญา ซึ่งรวมถึงตำรวจ ศาล และเรือนจำ การป้องกันอาชญากรรม หัวข้อนี้มุ่งเน้นไปที่กลยุทธ์ต่างๆ ที่สามารถใช้เพื่อป้องกันอาชญากรรมได้ ซึ่งรวมถึงการแทรกแซงตั้งแต่เนิ่นๆ โปรแกรมการบำบัด และการออกแบบเชิงป้องกัน อาชญาวิทยา เป็นสาขาวิชาที่น่าสนใจและท้าทาย ซึ่งสามารถช่วยให้เราเข้าใจและตอบสนองต่อปัญหาอาชญากรรมได้ดีขึ้น อาชญาวิทยา อาชีพในด้านต่างๆ เช่น การบังคับใช้กฎหมาย การให้คำปรึกษา และงานสังคมสงเคราะห์ ทฤษฎีอาชญากรรมมีอะไรบ้าง ทฤษฎีอาชญากรรมมีมากมายหลายทฤษฎี แต่ละทฤษฎีพยายามอธิบายสาเหตุของอาชญากรรมและวิธีการป้องกัน ทฤษฎีที่เป็นที่รู้จักกันดีได้แก่ ทฤษฎีชีววิทยา ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมมีสาเหตุมาจากปัจจัยทางชีววิทยาเช่น พันธุกรรม โครงสร้างทางสมอง ฮอร์โมน ทฤษฎีนี้มักถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า เป็นการตีตราผู้กระทำผิด และละเลยปัจจัยทางสังคม สอง ทฤษฎีจิตวิทยา ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมมีสาเหตุมาจากปัจจัยทางจิตวิทยา เช่น บุคลิกภาพ ความผิดปกติทางจิต ทฤษฎีนี้มักถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า ยากที่จะพิสูจน์และวัดผล สาม ทฤษฎีสังคมวิทยา ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมมีสาเหตุมาจากปัจจัยทางสังคม เช่น ความยากจน ความเหลื่อมล้ำทางสังคม การเลือกปฏิบัติ ทฤษฎีนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดในหมู่นักอาชญาวิทยา สี่ ทฤษฎีการเลือก ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเป็นผลมาจากการเลือกของบุคคล ทฤษฎีนี้มักถูกวิจารณ์ว่าละเลยปัจจัยทางสังคมที่บีบบังคับให้ผู้คนกระทำความผิด ยังมีทฤษฎีอื่นๆอีกมากมาย ที่พยายามอธิบายสาเหตุของอาชญากรรม เช่น ทฤษฎีการควบคุมทางสังคม ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม ทฤษฎีการขัดเกลาทางสังคม ทฤษฎีการตีตรา ทฤษฎีโครงสร้างทางสังคม ตัวอย่างทฤษฎีอาชญากรรม ทฤษฎีการขัดเกลาทางสังคม ของเดวิด แมสซาอธิบายว่าพฤติกรรมอาชญากรรม และอาชญากรเกิดจาก ขาดกระบวนการในการขัดเกลาทางสังคม ของสถาบันต่างๆในสังคมอาทิ สถาบันครอบครัว ซึ่งทำหน้าที่ในการเลี้ยงดู การอบรมบ่มนิสัย การขัดเกลาพฤติกรรมต่างๆ สถาบันการศึกษา สถาบันศาสนา ของชุมชนและสังคม โดยกระบวนการขัดเกลา ทำหน้าที่ถ่ายทอดค่านิยม บรรทัดฐาน กฎเกณฑ์ต่างๆของสังคมให้กับบุคคล ทฤษฎีการควบคุมทางสังคม อธิบายว่า การก่ออาชญากรรมเกิดจาก การที่บุคคล ขาดการยึดเหนี่ยวทางสังคม บุคคลจึงไม่รู้สึกผูกพันกับบรรทัดฐานกฎเกณฑ์ ของสังคม ส่งผลให้บุคคลมีแนวโน้ม ที่จะก่ออาชญากรรมมากขึ้น ทฤษฎีโครงสร้างทางสังคม อธิบายว่า อาชญากรรมเกิดจากโครงสร้างทางสังคมไม่เท่าเทียม สังคม กำหนดเป้าหมาย ความสำเร็จไว้สูง แต่ไม่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงเป้าหมายได้เท่าเทียมกัน บุคคลที่อยู่ในชนชั้นล่าง มีโอกาสน้อยที่จะประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมาย จึงอาจ หันไป หาพฤติกรรมที่ผิดทางกฎหมายเพื่อบรรลุเป้าหมาย การประยุกต์ใช้ทฤษฎีอาชญากรรม ทฤษฎีอาชญากรรมสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อ อธิบายสาเหตุของอาชญากรรม พัฒนากลยุทธ์ในการป้องกัน อาชญากรรม ออกแบบนโยบายอาชญากรรม เข้าใจพฤติกรรมของผู้กระทำผิด ข้อจำกัดของทฤษฎีอาชญากรรม พฤติกรรมของอาชญากรมีอะไรบ้าง พฤติกรรมของอาชญากรนั้น มีความหลากหลาย ขึ้นอยู่กับประเภทของอาชญากรรม แรงจูงใจ สาเหตุ และปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตาม พฤติกรรมทั่วไปของอาชญากรมักพบเห็นได้บ่อย มีดังนี้ หนึ่ง พฤติกรรมที่แสดงถึงความ ก้าวร้าว การใช้ความรุนแรง การข่มขู่ การทำร้ายร่างกาย การทำลายทรัพย์สิน สอง พฤติกรรมที่แสดงถึง การหลอกลวง การโกหก การต้มตุ๋น การฉ้อโกง การลักขโมย สาม พฤติกรรมที่แสดงถึงการฝ่าฝืนกฎหมาย การละเมิดกฎจราจร การค้าสิ่งผิดกฎหมาย การพนัน ยาเสพติด สี่ พฤติกรรมที่แสดงถึงความผิดปกติทางจิต การมีอารมณ์แปรปรวน การสูญเสียความทรงจำ การมีพฤติกรรมที่อันตราย ต่อตนเองและผู้อื่น ห้า พฤติกรรมที่แสดงถึงการไม่รับผิดชอบต่อสังคม การไม่สนใจต่อความรู้สึกของผู้อื่น เห็นแก่ตัว ไม่เคารพกฎหมาย ไม่เคารพผู้อื่น หก พฤติกรรมที่แสดงถึงการซ่อนเร้น การโกหกเกี่ยวกับตัวตน การใช้ชื่อปลอม การหลบหนี ปกปิดหลักฐาน เจ็ด พฤติกรรมที่แสดงถึงการวางแผน การวางแผนอย่างรอบคอบ การเตรียมอุปกรณ์ การเลือกเหยื่อ การเลือกสถานที่ แปด พฤติกรรมที่แสดงถึงการเอาตัวรอด การปฏิเสธข้อกล่าวหา กล่าวโทษผู้อื่น ต่อสู้คดี พยายามหลบหนี ทั้งนี้ พฤติกรรมของอาชญากรเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างทั่วไป อาชญากรแต่ละคนอาจแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้อง การศึกษาและวิเคราะห์พฤติกรรมของอาชญากร เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการป้องกันอาชญากรรม การสืบสวนสอบสวน และการรักษาความปลอดภัยของสังคม ทฤษฎี Innocent Agency ของฆาตกรคืออะไร ทฤษฎี Innocent Agency เสนอว่าฆาตกรบางรายอาจแสดงพฤติกรรมที่ไร้เดียงสา หรือบริสุทธิ์ ตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ทั่วไปของฆาตกรที่โหดเหี้ยม พฤติกรรมเหล่านี้สามารถหลอกลวงเหยื่อและเจ้าหน้าที่สืบสวน ทำให้การจับตัว จับกุมตัวฆาตกรทำได้ยากขึ้น พฤติพฤติกรรมที่แสดงถึง Innocent Agency แสดงความใจดีช่วยเหลือ หรือห่วงใยเหยื่อ แสดงความตกใจหรือเสียใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม แสดงความบริสุทธิ์ไร้เดียงสา หรืออ่อนแอร้องไห้ แสดงอารมณ์หรือเสียสติ ปฏิเสธข้อกล่าวหา โกหก หรือให้การเท็จ ตัวอย่างฆาตกรที่แสดง Innocent Agency เท็ดบันดี้ ฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าผู้หญิงไปกว่า สามสิบ คน มักแสดงความใจดี ช่วยเหลือผู้หญิง และเสนอความช่วยเหลือต่อเหยื่อของเขา จอห์น เกลซี่ ฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าเด็กชายไปกว่า สามสิบ คน มักแต่งตัวเป็นตัวตลก เล่นกับเด็ก และสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆ ผลกระทบของ Innocent Agency หลอกลวงเหยื่อทำให้เหยื่อไว้ใจ และตกเป็นเหยื่อได้ง่าย หลอกลวงเจ้าหน้าที่สืบสวน ทำให้การสืบสวนยากขึ้น ยืดเยื้อระยะเวลาในการจับกุมฆาตกร สร้างความเสียหายให้กับครอบครัวเหยื่อ การตีความ Innocent Agency กลไกการป้องกันของฆาตกร กลยุทธ์ในการหลบเลี่ยงการจับกุม สัญญาณเตือนที่บ่งบอกถึงอันตราย ข้อควรระวัง ไม่ใช่ทุกคนที่จะแสดงพฤติกรรม Innocent Agency จะเป็นฆาตกร จำเป็นต้องพิจารณาหลักฐานอื่นๆประกอบด้วย ไม่ควรตัดสินคนเพียงจากพฤติการภายนอก สรุป ทฤษฎี Innocent Agency อธิบายพฤติกรรม ไร้เดียงสาบริสุทธิ์ของฆาตกร พฤติกรรมเหล่านี้หลอกลวง เหยื่อและเจ้าหน้าที่สืบสวน ยืดระยะเวลาในการจับกุม สร้างความเสียหายให้กับครอบครัวเหยื่อ จำเป็นต้องพิจารณาหลักฐานอื่นๆประกอบ ไม่ควรตัดสินคนเพียงจากพฤติกรรมภายนอก เนื้อหาทั้งหมด มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม